สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันใน Socialcam นะคะ วันนี้มาเห่อของใน ของที่ซื้อมาวันนี้นะ มาเห่อให้ดูใน Socialcam นะคะ เพราะว่า ขี้เห่อว่าอย่างนั้นเถอะ อันแรกเลยนะคะ ก็เป็นขาตั้งกล้องอันละ300ที่ร้านไดโซ60 บาทเอง แต่ว่าคือคุณภาพอันนี้มันดีกว่า มันแข็งแรงกว่าที่ไดโซมันจะเบาๆบางๆใช่ไหม อ่ะอันนี้แหละซื้อที่ฟอร์จูนนะคะ ก็หลายคนคงจะคิดว่าพี่หนูซื้อมาถูกกว่าพี่อีกนะคะ ก็ เราก็ว่าถูกของเราแบบนี้แหละนะคะ มันก็ใส่เป็นขาตั้งกล้องได้ แล้วก็ใส่กับ ตั้งโทรศัพท์ได้ประมาณนั้น ปกติเราก็ใช้แต่ขาแมงมุมที่ซื้อที่ร้าน Apple นะคะ เดี๋ยวเอาให้ดู เนี่ยเป็นขาแมงมุมลักษณะนี้นะ มันก็หักได้ คือหักไปมุมไหนก็ได้ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็อันต่อมาอันนี้จะเป็น ซิลิโคนบาร์นะ ซื้อมานานแล้วล่ะ แต่ว่าไม่รู้จะใส่ไปไหนอะค่ะ ก็ เอามาให้ดูเฉยๆนะคะ อันเนี้ย199ถูกไหม เดี๋ยวให้ดู เนี่ยวิธีการใส่ก็ใส่อย่างเงี้ยแหละ มันจะใส่กับ ไม่ให้ดูนาน <laughs> มันจะใส่กับเสื้อผ้าที่แบบ โชว์หลังเปิดๆหน่อย แล้วเราก็ไม่อยากให้เห็นสายเสื้อในอะไรประมาณนั้นนะคะ ข้างในมันก็จะเป็นซิลิโคนนิ่มๆอย่างเงี้ยค่ะ คงจะไม่ต้องสาธิตให้ดูนะคะ แล้วก็ มันจะมีไซส์นะ มีคัพอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่สรีระของเรานะคะ มันจะมีสายใสๆอย่างนี้ให้นะคะ มีคนถามว่าเวลาพี่ไม่ใส่คอนแทคเลนส์กับขนตาปลอมเป็นอย่างก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะ สภาพอย่างที่เห็นคือความสวยมันจะน้อยลง ว่างั้น เอาไป แล้วทีนี้อันต่อมาเลยก็ไปซื้อเสื้อมาใหม่ เสื้อตัวเนี้ย น่ารักไหมอ่ะ ไม่ได้ทำคลิปหลายชั่วโมงอ่ะ คิดถึง <laughs> หลายชั่วโมงมากนะคะ เสื้อตัวนี้500มันวิบวับวิบวับดีเห็นไหมล่ะ มีโบข้างหลัง อันนี้คือด้านหลังนะคะ ไม่ใช่ด้านหน้า เป็นเสื้อแขนยาวแต่ว่าบางค่ะ ก็คือใส่ออกมาแล้วมันจะ คือมันจะเห็นเสื้อในเลยอะนะคะ ถ้าไม่ใส่เสื้อซับในอะนะคะ ประมาณนั้นนะ บางค่ะ นั่นแหละที่เราชอบ อันต่อมาเลยก็เป็นอันนี้ เป็นโคตรมุก เคยเห็นไหมคะ โคตรมุก อันนี้คือเป็นชุดเดท เป็นชุดหมีแหละ ขายาวแหละค่ะ ก็เดี๋ยววันหลังใส่ให้ดูแล้วกันเนาะ แต่ว่ามุกมันใหญ่มาก โอเวอร์ดี เราชอบนะคะ ตัวนี้ซื้อที่ร้านเพื่อนน่าจะ500บาทนะคะ เป็นไซส์เล็กสุด คือชาวบ้านเขาใส่ไม่ได้อะต้องยกมาให้เราอย่างเงี้ย อันนี้ อันสุดท้ายแล้วเป็นกางเกงที่ชมพู่อารยาใส่นะคะ ก็คือแบบตัวเล็กมากไซส์ S เหลือซื้อที่ร้านเพื่อน เหลือมาให้เราใส่อีกแล้ว ดูซิ มันจะมีตรงนี้อ่ะตรงเนี้ยบานๆออก แล้วก็เป็นขายาวๆ เดี๋ยววันหลังใส่แล้วลงใน Facebook ให้ดู เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ
บาย